เราสาวๆที่เป็นสายต่างๆในกล่องนี้นั่นเอง ถ้าเกิดคุณยกบล็อกเนี่ย คุณได้สิทธิพิเศษซองแรกครับผม สิ่งที่จะสุ่มจริงๆในกล่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtations นะครับ ก่อนจะไปรีวิวกันนะครับ ขอเวลาสักนิดหนึ่งเนาะ ระหว่างที่ทุกคนดูคลิปนะครับ ลองสังเกตทางด้านล่างซ้ายมือของคลิปวิดีโอเนี่ย คุณจะเห็นไอคอนถุงช้อปปิ้งนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นปุ่มที่อำนวยความสะดวกในการซื้อสินค้าให้กับทุกคนก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ Shopee เขาฝากบอกผมมาว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าจาก YouTube ลูกค้าจะได้รับ coin cashback 25% สูงสุด 1,000 บาท แล้วก็จริงๆเนี่ย Shopee นะครับเขายังมีโค้ดส่วนลดแล้วก็ coin cashback อีกมากมายให้ทุกคนเก็บนะครับ ก่อนจะจ่ายเงินเนี่ยก็อย่าลืมเช็คกันให้ดีว่าเก็บโค้ดมาแล้วหรือยังใส่โค้ดแล้วหรือยังนะครับ จะได้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าคุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้ช้อปปิ้งกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลยไป้ายเป็น booster set ล้วนๆของสีชมพูนั่นเองหรือว่า Lyrical Monasterio คนนี้ไม่ใช่ unit ในกล่องนี้แต่อย่างใด แต่ก็คือคอนโดยูยุพระเอกของเรานั่นเองนะครับ น้องน่ารักมาก แล้วก็อันนี้หน้ากล่องเป็นน้องแมวนะครับ อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่า meta แน่นอนนะครับนะนี่เลยครับ แล้วก็ด้านหลังเนาะก็จะเป็นเราสาวๆที่เป็นสายต่างๆในกล่องนี้นั่นเองครับด้วยความที่ของไทยเนี่ยนะครับมันออกพร้อมกันเนาะเป็นตัว TD ที่เราเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับนะก็จะเป็นสายไครีนั่นเองนะไครีก็มีของเสริมในกล่องนี้นะครับแกะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเฮ้ยหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะได้อะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแล้วก็เปิดแค่หนึ่งกล่องเนี่ยมันจะได้น้องๆครบทุกหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะแรกมานะครับของแถมนะครับถ้าเกิดคุณยกบล็อกเนี่ย คุณได้สิทธิพิเศษอย่างนี้แน่นอนนะครับ นี่เลยโอ้โห heal trigger ครับ นี่ heal อันนี้เป็นอะไร front ใช่ไหมอันนี้เป็น draw แล้วก็เป็น critical นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ trigger ให้มันแบบแน่นอนไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ น้องใครดีครับ trigger ทุกอย่างครบ 16 ใบนะครับ ก็อันนี้ครับ ผมว่าทุกคนน่าจะสนใจนี้มากกว่านะ นี่เลย คาดว่าจะเป็น ride line นะครับ กับโคโรเนโรนี่เลยครับ เป็น ride line ของน้องแมวเป็น ride line ของดิสตานะครับหรือสายของอัญมณีนะ อันนี้เป็นคลาริซ่านะครับนะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นดราโกรอยนะน้องเป็นมังกรแล้วก็นี่แวมไพร์สาวแวมไพร์นะครับผมนี่ นะแล้วก็มาเป็นแบบว่า angel นะครับนางฟ้าเดสทีเอลนะครับแล้วก็เป็น ตัวออเดอร์อันนี้จำหมดแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณเหมาบล็อกเนี่ยได้แน่นอนนะครับ2แพ็คผมเดาว่า น่าจะคล้ายๆแบบเดิม over เนี่ยน่าจะออก1ใบแต่ว่า over สีชมพูไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าความสามารถเหมือนกันต่างกันแค่สิ่งที่เรียกว่า art นะครับเป็นแฟนคลับใครก็หา over คนนั้นภาวนาให้อยากได้แล้วกันนะเดี๋ยวเราดูกันเลยนะซองแรกครับแหมน้องยูยูนี่ไม่เกี่ยวแล้วเขานะ อยู่ๆก็เป็นหน้ากล่องซะงั้นนะ ซองแรกครับผมเปิดด้วยระดับ common ที่ใบแรกนะครับ common ใบที่2นะครับแล้วก็ rare เดียวนะ rare เดียวอีกแล้วครับเป็น PG นั่นเองอันนี้จะเป็น PG ที่เป็น PG ไม่ทิ้งมือแหละหลายๆคนก็จะมี main แตกต่างกันกล่องนี้ก็จะมี PG หลายแบบมากๆนะครับทุกคนชอบใครก็ใช้ PG นั้นหรือว่าเอาหน้าระบายเลยก็ได้ความสามารถเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่หน้ามาแล้วครับ เป็น ของ RSTL นั่นเองนะครับนะก็แสดงว่า rate ก็จะเป็น 1 อันนะครับก็จะเป็น Common นะครับ Rare Rare นะครับ แล้วก็เอาเป็น Common Rare Rare แล้วก็ Triple Rare นะครับนะ ประมาณนี้แล้วก็อาจจะ Double Rare อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูอีกซองนึงแล้วกัน Common เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Common แล้วก็เป็น Rare เดียวแล้วก็เป็น Rare เดียวนะครับออเดอร์น้องแมวแล้วก็นี่เลยเป็น Triple Rare นะครับเป็น Triple Rare หรือ Double Rare วะ Triple Rare นะครับมัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ Triple Rare นั่นเองนะครับ นะผมเดาว่าใบสุดท้ายมันน่าจะสุ่มหลายๆอันนั่นแหละนะครับแล้วก็ อ่ะนี่ครับให้ดู นี่ฟอยล์เป็นลายหัวใจนะครับทุกคนเป็นฟอยล์เรียบๆนะครับกันแลธรรมดาหน่อยนะครับ ต่อ เป็น common เหมือนเดิมครับทุกคน common อีกแล้ว rare เดียวนะครับแล้วก็อันนี้เป็น double rare แล้วก็นี่ไง SP นะครับผมนี่ SP ครับก็คือจะเป็นลายหัวใจเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีความสากนูนนะครับแสดงว่า2ใบสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ที่เราเปิดไป3ซองมันจะสุ่มระหว่าง Common Common Rare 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 แล้วก็ Triple Rare หรือว่า Common Rare Rare Double Rare Triple Rare นะครับนะโอเค get ละ get ละพอ get ละนะเหมือนเดิม Common อีกแล้วแล้วก็นี้ก็เป็น rare เดียวนะครับเห็นไหมได้ PG นั่นนะได้ PG แล้วให้ดู skill เหมือนกันทุกระเบียบนิ้วสามารถหยุดคลิปดูได้ต่างแค่ art นะครับทุกคน อวยคนไหนก็ เลือกใช้คนนั้นแล้วกันนะ แล้วก็นี่ครับเป็น double rare นั่นเองนะ และใบสุดท้ายเป็น triple rare นะครับก็เลย นะครับ rare เดียวกันแล้วน้องแมวครับแล้วก็เป็นนี่เลยเฟซิโรซานะครับผมน้องมาแล้วนะครับใบที่2นะเหลืออีก3คนนะ อีก3คนเท่านั้น นะครับเห็นไหม rare เดียวนะครับเนี่ย PG นะครับ PG ของเงือกก็จะได้เปรียบกว่า PG ของอื่นนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่อง art เนี่ยก็สบายนะครับ แล้วก็ Over Trigger โอ้ได้เป็น Over SP ด้วยว้าว นี่ได้เป็น Over ครับกริซาเฮลนั่นเองนะครับเป็น Over น้องนางฟ้านะ โอ้แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อเป็นสากนูนใช่ไหมเป็นแต่ว่าอาจจะเห็นแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถ้าเป็น Over SP เนี่ยแสดงว่าผมจะได้ Over 2ใบเหรอ นะ เพราะจำได้ว่า Over SP เนี่ยมันไม่โดนเหมารวมนี่หว่า แต่ก็ดีแล้วได้ Over Trigger มาใช้นะครับ skill เหมือนกันนะลืมให้ดู skill over ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า fight นี้นะครับคุณได้รับความสามารถในตัวของคุณนะ rear guard ทั้งหมดคุณได้ power บวก 10,000 นะครับก็คือมันเป็นความสามารถมอบให้กับตัวผู้เล่นนะครับก็คือถ้าเกิดใช้ได้ตั้งแต่เช็คได้ตั้งแต่เกมหนึ่งก็ชีวิตดีอ่ะบอกเลยนะครับ นะ เรเนต้านะครับฟลอและเป็นนี่เลยออเดรนะครับผมนี่เลยเห็นไหมก็เป็นสาวหูสัตว์นะครับนะใครเป็นแบบว่าสายนี้ก็มีน้องๆให้เล่นนะครับนะ เรียกว่าเป็นบล็อกที่แจกความ กระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วกันนะครับนะนี่ SP นะครับผมกับการิชานั่นเองนะครับนะ นี่เป็นสาวมังกรสาวมังกรนะครับ นะโอ้ SP ออก3ใบแล้วอะ แต่ผมน่ะ LSR น่ะ <laughs> LSR น่ะมันอยู่ไหน ครับสาวมังกรครับสาวแมว และเป็นรีซ่านะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มา ต่อกันเลย common นะครับ common นะครับ เรเดียวและก็เป็น นี่เลยนะครับคาริซ่าอีกแล้วนะครับผมนะก็เป็นสาวมังกร นะใช่ไหมมันบอกว่าเป็นดราโกรอยนะครับ นี่ครับออเดอร์ นี่ครับ PG กันแล้วนี่เลย PG นี่คุ้มมากนะครับ ได้แบบเยอะแยะ แล้วก็นี่น้องแมวครับโลโลเลโลโลโลเนโลนะครับผมนะเป็นน้องแมวนะครับเนี่ยแสดงว่า น่าจะครบน่าจะได้ครบนะดูทรงแล้วนะครับนะ ใครสายสะสมเนี่ยบล็อกเดียวก็เกินพอผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสายเล่นเนี่ยก็จัดไป4ผมเดาว่างั้นนะเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงPG นะครับนี่ PG เรียกว่ามีมาให้เยอะ <laughs> เยอะมากๆนะครับ และเป็น ว่าทำไมผมได้น้องไอ้นี่จังเยอะมากเลยเนี่ยฮะ ดาโกรอยเปิดเจอกันบ่อยๆ และเป็นใบ SP ครับกับเอริวิรานะครับผมนี่โอ้โห สวยงามครับ ฟอยล์ลายหัวใจนะ ผมชอบจริงๆที่เขาเอาฟอยล์หัวใจกลับมา เอ๊ เดี๋ยวนะ มันเหมือนจะ ใกล้จะครบแล้วหรือเปล่า <laughs> SP และเป็นนี่ครับผมกับวิลิสต้าอีกแล้วนะครับเมื่อกี้น้องได้ตัวอันนี้แสดงว่าครบแล้วนะครับ เราไอดอลชื่อดังของเราในกล่องนี้ได้ครบแน่นอนนะครับใครแบบว่าสกาสะสมน้องๆเนี่ยครบชัวร์นะครับ ต่อ RDL Crispy นะครับผมเอเนสตาและเป็นนี่เลยครับเป็นตัวออเดอร์นั่นเองนะครับนะออเดอร์จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับในหลายๆสายเนาะ นี่ครับ common อีกใบหนึ่ง มิฮาเอลนะครับ แล้วก็เป็น นี่นะครับผมได้เป็นเฟทิโลซ่านะครับผมเป็นตัว SP เหมือนว่าโควต้าจะครบแล้วล่ะ แสดงว่า E4 ซองนี้ซองเกลือเลย <laughs> ซองเกลือดิใช่ไหม เฮ้ยไม่แน่ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ได้เป็นชิซิอุสนิซิอุสนะครับผมเป็นตัวใบเรียกว่าสามัญไปได้ทุกสายทุกอย่าง <laughs> ที่เป็น เนชั่นชมพูนะครับ ปัจจุบันภาค DY ก็ยังถือเป็นตัวที่ใช้อยู่ ใครเก็บได้ ใครเปิดได้แล้วเก็บไว้ดีๆนะครับเอ้ยแต่ว่าไทยอาจจะรีแค่นะ และนี่เลยSP นะครับผมอ้าว SP มันเกินเหรอเนี่ยนี่มันกี่ใบแล้ววะ1 2 3 4 5 5ใบนี่เราได้ SP มา6ใบแล้วนะ อุ้ย SP 6ใบเหรอ อ๋อหรือว่า Over Trigger เขากะให้ SP เลยเหรอ ถ้าไม่ SP มันต้องตรงนี้ต้องเป็น SP นะเนี่ย แล้วก็ นี่ครับนี่ก็เป็นตัวที่ตัวเล่นนะครับตัวนึงเนาะ ซองสุดท้าย จะได้อะไร นี่นะครับ อันนี้เป็นตัว Tech Boost นั่นเองนะครับ แล้วก็ Over Trigger นั่นเองนะครับเอ้ยเหมือน <laughs> ตอนผมเปิดภาษาญี่ปุ่นผมก็ได้ใบนี้นี่หว่า <laughs> นะไทยก็ได้อีกแล้วนะครับ กับ กันวีร่านั่นเองนะครับ นี่เลยเพื่อหลายคนไม่เชื่อนะครับว่าเทคมันเหมือนกันจริงๆ นี่ความสามารถใน turn คุณ rear guard ทั้งหมดบวก power 10,000 นะครับ ใน fight นี้เนาะเหมือนกันเป๊ะนะครับ มาครับทุกคนเราจะเข้าสู่การสรุปกันหลังจากที่สุ่มกันมาอย่างรักเลือดนะครับนะอ่ะเรามาพูดถึงสิ่งที่ไม่มีแน่ๆก่อนในกล่องนี้ในการสุ่มนะครับ นั่นก็คือจะไม่มีพวก trigger กับ ride line นะครับ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยเขาถูกนำเอามาเป็นของแถมสำหรับคนที่ยกบล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นคุณก็ได้มีโอกาสสุ่มได้ trigger กับ ride line แล้วก็ออเดอร์อันเนี้ยสิ่งที่จะสุ่มจริงๆในกล่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คืออย่างแรก Over Trigger นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่า Over นะครับ เปิดมาอันแรกมันมี Over ให้ 5 ใบนะครับ ซึ่ง skill เหมือนกันหมดเนาะนะครับ แล้วก็ SP ให้ดูอีกทีหนึ่งเผื่อไม่เห็นไม่ชัด 50 แบบมีโอกาสออก Over ด้วย แล้วก็จะเป็นเนี่ย SP นะครับ ได้มาตามนี้อ่ะ ได้ทั้งหมด 6 ใบนะครับ นี่เลย 6 ใบ นี่คือสิ่งที่ถ้าเกิดว่า คุณเปิดมันจะสุ่มจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยกคาตันก็จะอีกเรื่องหนึ่ง เอาแค่ระดับเราระดับทั่วๆไปแล้วกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอีกนิดนึงตัว Over Trigger นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าปรับสักบูเนาะจะต่างจากฟลอยธรรมดานะครับ ที่ จะเป็นแบบลายหัวใจเฉยๆนะครับนะอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่จะ สุ่มนะครับประมาณนี้และที่เหลือว่าจะเป็นตัวนี่นะครับ ตัวสายการเล่นนะ ออเดอร์ เกรด1เกรด2แล้วก็เกรด3นะครับผมบอกเลยว่าตอนแรกผมจะทำการแยกสายทุกคนดูว่าเอ้ยสายนู้นสายนี้มันให้อย่างละกี่ใบกี่ใบบ้างแต่ว่าเราได้ข้อสรุปเลยครับว่ามันได้อย่างละ1ใบครับทุกคน นะก็ถ้าเกิดใครเป็นสายสะสมเนี่ยก็ยินดีด้วยก็คือคุณแบบว่าเปิด1บล็อกไปเนี่ยคุณได้แบบหน้าน้องๆหน้าละใบแน่นอนนะครับแล้วก็ไปหา over เพิ่มเอาแล้วกันนะครับตั้งแต่ระดับที่เรียกว่า common จนถึงที่ rare เนี่ยได้อย่างละ1ใบแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยกบล็อกไปรวมถึงพวก ไลลงไลลายอะไรพวกนี้ด้วยนะได้แน่นอนครับให้ดูชัดๆเลยหน้าละ1ใบนะครับทุกคนเนี่ยน้องหน้าไม่ซ้ำนะครับ PG นี่โอ้โหดีมากนะครับนี่ เขาเรียกว่า มากันครบนะครับ หน้าละใบ นะ นี่เลย ใครเป็น สาวกน้องๆนะครับสบายมากกล่องนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ เหล่าน้องๆนี่เลย ทั้ง5คนนะครับนี่เลยเรียกว่า5คนได้ไหมได้แหละ นะครับ มาจากหลากหลายเผ่าพันธุ์นะครับมาศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้นะครับรวมกับน้องไคริ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวหลักนะครับก็อยู่ใน TD นะจ๊ะถ้าใครหาน้องไคริก็ต้องไปซื้อ TD ก่อนแล้วถึงมาซื้อกล่องเสริมได้นะครับแต่โดยรวมทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็แนะนำให้ทุกคนซื้อ TD อยู่ดีแหละนะครับไหนๆก็มีเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกันว่าเฮ้ย ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเป็นน้องไคริเนี่ยมันจะถอดแบบมาจากนางเงือกในอดีตใช่ไหมล่ะแล้วก็สาวๆที่มาจากเนชั่นอื่นๆที่มาศึกษาโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเขาพก skill อะไรกันมาบ้างนะครับบอกเลยว่า มีแบบว่าความแปลกใหม่แน่นอนนะครับอ่ะกับคาริซ่านะครับผมกับ ความสามารถบนลงช่องแวนการ์ดนะครับด้วยการ ride ทับโทนเสียงอันเที่ยงตรงนะครับคาริซ่านั่นเองก็คือเป็น ride line ของเขานั่นเองนะครับ counter blast 1แล้วก็ค้นหามุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอลนะครับไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดแสดงแล้วเอาขึ้นมือครับแล้วก็สับกองนั่นเองนะ ความสามารถแวนการ์ดนะครับเมื่ออยู่ในโจมตีฮิตนะครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็เลือก rear guard ของคุณที่มีคำว่าENS Collect นะครับในชื่อการ์ด1ใบนะครับ อยู่ในรับ power บวก 5,000 จนจบ turn นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นคาริซาจะประมาณนี้นะอุ้ยโถมัน โหใจมันสุดยอดมากเลยว่ะทุกคน นะ แล้วก็นี่ครับ RSTL อันนี้ก็เป็นความสามารถที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าช่องแวนการ์ดนะครับเมื่อเริ่มต้น main phase คุณเนาะเลือกการ์ดจาก bind zone คุณ1ใบครับนำการ์ดใบนั้นนะขึ้นมือคุณแล้วก็ถ้าคุณนำการ์ดขึ้นมือนะครับ bind การ์ด1ใบจากกองการ์ดของคุณในสภาพหงายนะครับ ความสามารถปีกขาวปีกดำนะครับตามของน้องเลยนะ เขาบอกว่าปีกขาวเนี่ยจะทำงานเมื่อใน bind zone ของคุณมีการ์ดแต่เกรดเป็นเลขคี่นะครับ แล้วถ้าเกิดปีกดำเนี่ยจะทำงานเมื่อเกรดของใน bind zone เนี่ยเป็นเลขคู่นั่นเองนะครับนะก็จะมีความยุ่งยากในการเล่นนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้หัวคิดหน่อยนะครับนะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นปีกขาวได้อะไรนะครับเขาบอกว่าใน turn คุณเนี่ย unit ได้รับ power บวก 5,000 แล้วก็ critical บวก1ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีกดำเนี่ยใน turn คุณนะครับ unit ทั้งหมดของคู่แข่งเนี่ยได้รับ power ลบ 5,000 นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบฝั่งเพิ่มพลังกับลบพลังนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันเป็นใน turn ของคุณเนาะ อ่ะ น้องแวมไพร์ของเราครับเฟรทิโลซ่านั่นเองนะครับเป็นความสามารถ auto ที่ช่อง vanguard เขาบอกว่าเมื่อคุณ drive check พบ Ghost นะครับที่เป็น normal unit เนาะคุณสามารถ call การ์ดเป็นนั้นเนี่ยลงช่อง rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่ได้นะครับถ้าเกิด call เนี่ยเขาจะ blast 1แล้วก็ unit รับ drive บวก1จนจบการต่อสู้นะครับนะ แล้วก็จะมีวงเล็บบอกว่า ในการต่อสู้นั้นเพิ่มการจำนวน drive check ของ unit นี้อีก1ครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นการได้เช็คครั้งสุดท้ายของการต่อสู้นั้นก็จะยังทำการได้เช็คเพิ่มได้อีก1ครั้งนั่นเองนะครับนะก็จะอธิบายไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็ น้องแมวนะครับน่าจะมาแรงนะครับกับ โรโลเนรอนั่นเองนะครับกับความสามารถช่อง vanguard 1ครั้งต่อ turn counter blast 1แล้วก็เลือกเพลงที่หงายหน้าอยู่บน order zone 1ใบเนี่ยแล้วก็ร้องเพลงนั้นนะครับนะมาเราไม่ต้องไปร้องจริงนะครับ <laughs> นะก็มันเป็นเล่นออเดอร์นั่นแหละนะครับในเซตออเดอร์ นะครับผมนะมันก็จะเล่นกับพวกแบบไอออเดอร์ที่มันอยู่เนี่ยมันจะมีเนี่ยเป็นออเดอร์เพลงของน้องๆเห็นไหมเนี่ย เป็นออเดอร์เพลงของน้องมันจำไม่ได้มาไหนบ้างนะครับน่าจะอันนี้และอันหนึ่งอันนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเซตออเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเล่นเพลงน้องๆแล้วที่สำคัญถ้าจำไม่ผิดก็คือน้องก็จะมี SP ด้วย นะครับผมนะน้องแมวนี้ SP เยอะนะครับนะ แล้วก็ vanguard นะครับเมื่อโจมตีเนี่ยถ้าในออเดอร์ของคุณเนี่ยมีการ์ดที่คว่ำอยู่2ใบนะครับ หรือว่ามากกว่าเลือกเพลงที่หงายหน้าอยู่บน order zone ของคุณ1ใบเนี่ยร้องเพลงนั้นแล้วก็จนจบการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้นั่นเองนะครับ นี่เลย แล้วก็สุดท้ายครับกับรีจิสตาหรือว่าสายอัญมณีของเรานั่นเองนะครับเขาบอกว่า ช่อง vanguard เป็น active นะครับ soul blast 1ครับ True Heart Red Ruby นั่นเองนะครับ True Heart Red Ruby ก็คือ นี่มันจะมีอันนี้มันจะเป็น sapphire ใช่ไหมมันจะมี Ruby อันหนึ่ง Ruby อันไหนวะ Red Ruby นะครับจะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเล่นกับออเดอร์อัญมณีนั่นเองนะครับนะ แล้วก็จนจบ turn อยู่รับ power บวก 15,000 แล้วแข่งไม่สามารถทำการ intercept ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า active เหมือนกันนะสั่งใช้เช่นกัน soul blast ที่เป็นตัวของ sapphire เนี่ยจะได้เปิด top deck 5ใบนะครับแล้วก็เลือกการ์ด unit ไม่เกิน2ใบกันนะครับ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่แล้วก็ทิ้งการ์ดที่เหลือเนาะแล้วก็ unit เหล่านั้น power บวก 5,000 จนจบ turn นั่นเองนะครับเป็นความสามารถ active ด้วยนะ นี่เลยก็ถ้าเกิด blast ทั้ง Ruby ทั้ง Sapphire ก็จะได้พลังแบบว่า เยอะพอสมควรนะครับนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ลูกเล่นใหม่ๆของสาวๆใน Lyrical Monasterio นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเมนคนไหนอยาก ปั้นไอดอลคนไหนนะครับ ก็สามารถ เลือกจับจองกันได้นะครับนะ เพราะว่าวางจำหน่ายแล้วนะครับ มันนานๆออกมาที แต่ถ้าเกิดมันออกมาทีนึงมันก็พร้อมจะรูดซับคน <laughs> ได้ทุกเมื่อนะครับนะอ่ะก็จะมีตอนนี้ก็ออกแค่อันนี้แหละนะครับ D-LBT01 กับตัว TD ที่เป็นไครีนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นสาวกของน้องๆเนี่ยก็คือแนะนำเก็บเอาไว้แหละ ถ้าเกิดลองมาคำนวณ weight น้ำหนักดูดีเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากการที่คุณเปิดตาม CP หรือว่า booster ทุกเดือนนะ เพราะว่าอันนี้มันนานๆออกมาทีนึงเหมือนแบบว่า ต้องรอให้ชุดปกติเขาออกไปแบบพักนึงก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพวกนี้มันก็มาตูมตุ้มตูมทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ให้กับช่อง Mewtation ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับทุกคน